สวัสดีครับ ในส่วนของวันนี้นะครับ ผมก็จะมาอัปเดตนะครับ เว็บลงทุนนะครับ ไม่ใช่นะครับ มันก็จะมีทั้งลงทุนแล้วก็จะมีทั้งสายฟรีนะครับ ในส่วนของสายฟรีนะครับเราสามารถกดรับได้ทุก 1 ชั่วโมงนะครับ นี่นะครับผม เมื่อกี้นะผมก็ได้กดรับไปแล้วนะครับ ก็ได้มา 14 ชาโดชินะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เป็น reward ตรงนี้นะครับ เก็บไปเรื่อยๆนะครับ ถึง 100,000 point นะครับ ก็แลกได้ 0.001 BTC นะครับ ก็ถือว่าเงินก็ประมาณ 3-4 พันเลยนะครับ โอเคนะครับ ในส่วนของวันนี้นะผมก็จะไปที่เมนูของพรีเมียมนะครับ ในส่วนของพรีเมียมนะครับมีอะไรนะครับ มันก็จะเป็นเหรียญของเขานะก็คือเหรียญ FUN นะก็คือเหรียญ Fun นั่นเองนะครับ เราก็สามารถเข้าไปนะครับ แต่ว่าเราต้องโอน BTC เข้าไปในก่อนนะครับ แล้วก็ถึงจะทำการ sell นะครับ ถึงจะทำการ buy นะครับ เพื่อซื้อนะครับ เรามีกี่นะครับ มี BTC เท่าไหร่นะครับ เราต้องการซื้อกี่เหรียญ Fun นะครับ ตอนนั้นผมซื้อมา 48,000 นะครับ ก็ 48,000 Fun นะครับ เหรียญโทเก้นของเขานะครับ ก็ยอดประมาณ 0.096 BTC นะครับ แล้วก็ทำการซื้อนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับ โอเคนะครับ แล้วก็วันนี้ผมก็จะมาทำการถอนดีกว่านะครับ นะครับ ผมก็จะมีเหรียญ Fun อยู่นะครับ ผมล็อกไว้ 48,000 นะครับ 48,223 233 นะครับ นะครับ ผมก็จะทำการ sell นะครับ เดี๋ยวยอดนะครับ มันก็จะขึ้นเป็นยอดของ BTC นะครับ ในส่วนของวันนี้นะผมก็ทำการ sell นะครับ sell นะครับ แล้วก็ใส่ยอดไป 48,233 นะครับ ก็จะได้มา 0.086 BTC นะครับ ถ้าเกิดว่าต้องการรู้ว่ามันยอดนี้นะครับ เท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวผมทำการแปลงให้ดูนะครับ มันจะแปลงอัตโนมัตินี่นะครับ กดคำว่าแปลงนะครับ แล้วก็ไปที่อินเทอร์เน็ตเลยนะครับ มันก็จะขึ้นนะครับ นะครับ มันซื้อในอัตโนมัตินะครับ นี่นะครับ ก็ยอดเงินได้มา 7,856.43 นะครับ 7856.43 นะครับ โอเคนะครับ เราก็กลับไปดีกว่านะครับ แล้วก็เราก็ทำการ sell เลยนะครับ ไม่ได้นะครับ Can you buy sell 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 อ๋อ เขาบอกว่าในยอด 1 ออเดอร์นะครับ sell ได้แค่ 10,000 Fun ต่อวัน โอเค ผมมีตั้ง 40,000 นะครับ ผมก็ต้องวันละหมื่นก็มัน 4 วันเลยนะครับ โอ้โห ผมเพิ่งรู้นะครับ เพราะว่าปกติผมก็เหมือนว่า ปล่อยให้มัน run อย่างนี้นะก็คือผมไปซื้อ Fun นะครับ save ไว้นะครับ มันก็นะครับ กี่วันนะครับ 30 วันนะครับ นี่ครับผม ผมก็จะทำการซื้อทิ้งอย่างนี้นะครับ เดือนหนึ่งก็เก็บรอบละ 10%นะครับ เก็บรอบละ 10%นะครับ ไปอย่างนี้นะครับ หรือว่าต้องการ 90 วันนะครับ ก็ได้มา 15%นะครับ นี่ได้มาประมาณนี้เลยนะครับ แต่ว่า โอเคนะครับ ผมอยากถอนก็ถอนนะครับ โอเคถอนสัก 10,000ละกันนะครับผม Sell นะครับเขาให้แค่ 10,000นะครับ ก็ใส่เป็น 10,000นะครับ ใส่เป็น 10,000นะครับ ได้มา 0.0018 BTC ปุ๊บนะครับ เรียบร้อยนะครับ นี่ครับ ยอดมันก็จะขึ้นมาด้านบนเลยนะครับผม 0.0018 BTC นะครับ โอเคนะครับผมลองไปที่อีกรอบนะครับ ดูซิมันได้ไหมรู้สึกมันได้ต่อวันนะครับ ไม่ใช่ได้ต่อครั้งนะครับ Sell นะครับ สักหนึ่งแล้วกันนะครับ เขียนอะไรเนี่ย โอเคหนึ่งนะครับปุ๊บอ๋อมันยังได้อยู่ อ๋อ แสดงว่าต่อไม้ละ 10,000โอเค จัดไปอีก 10,000นะครับ buy ปลุกโอเคได้แล้วนะไม้ที่สองนะครับสามนะครับ 10,000ไป โอเค ได้มา 0.05 BTC แล้ว โอเค ไปอีก 10,000ต่อเลยนะครับ เอามาเลย 29,000นะครับ ไปอีก 10,000อ๋อเขาให้รอบละ 10,000นะครับ โอเค มาสุดท้ายนะครับ 10,000นะครับอ๋อโอเค ไม่ได้แล้วนะครับ ไม่ได้แล้ว ไม่ได้แล้ว มันเหลือเท่าไหร่วะ ยอดก็เหลือที่ 18,000นะครับ ทำไมมันไม่ได้ เอาใหม่ เอาใหม่นะครับ เอาใหม่ เอาใหม่ ไปที่พรีเมียมนะครับ แล้วก็เลื่อนลงมานะครับเหลือ 18,000นะครับ โอเค sell อีกรอบ 18,000 ไม่ใช่ 10,000 นะครับ เฮ้ยเฮ้ยนี่ไม่ใช่ buy นะครับ sell นะครับ sell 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 ไม่ได้แล้วนะครับ แสดงว่ามันจำกัดแค่นี้นะครับ อ๋อ ไม่ใช่จำกัดหรอกครับ เพราะว่าผมมียอดนี้อยู่ 2,439 นะครับ อันนี้มันก็จะมีประมาณ อ่ะ อันนี้ผมมีอยู่ 2,439 นี่มันมีประมาณ 15,000 โอเคตีว่า 15,000 แล้วกันนะครับ เฮ้ย มันกด 10,000 มันน่าจะได้สิ มันไม่ได้ โอเค ถือว่ามันจำกัดแล้วกันนะ อ่ะ กดไป โอเค มันคงจำกัดแค่นี้แหละ อ่ะ นะครับ ก็ได้มาทั้งหมดเสร็จสิ้น 0.0075 BTC นะครับ ก็ต่อไปเราก็ไม่ยากนะครับ ก็แค่กดคำว่า withdraw นะครับ แล้วก็เลือกได้เลยนะว่าต้องการนะครับ Auto Slow Instant นะครับ Auto ก็คือถอนขั้นต่ำ30,000 ซาโตชินะครับ สามารถถอนได้ Sunday วันอาทิตย์ เอ้ย Every Sunday แปลว่าอะไรอ่ะ ผมไม่รู้เหมือนกันนะ เออ แล้วก็ slow ก็คือ6ถึง24 ชั่วโมงนะครับ มีค่าธรรมเนียมอยู่ด้วยนะครับ ตรงนี้ แล้วก็ Instant ตรงนี้นะครับ ภายใน 15 นาทีนะครับ ก็ยอดก็เข้าเลย แต่ว่าค่าธรรมเนียมโคตรเยอะมาก ผมไปดูซิแม่งนะครับ ค่าธรรมเนียมของเขานับ โอ้ 197 บาทนะครับ อือหือเยอะมาก ค่าธรรมเนียมเยอะมากนะครับ ก็ปกติก็ถอนเป็น auto นะครับ เพราะว่าค่าธรรมเนียมเขาก็ ไปดูหน่อยสิค่าธรรมเนียมเท่าไหร่46 บาทนะครับ โอ้ก็ถือว่าโอเคครับ ไม่เกิน 100 นะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ อันนี้ Slow กับ auto นะครับ ค่าธรรมเนียมเท่ากันเลยนะครับผม ส่วน instant นะครับ ตรงนี้ภายใน 15 นาทีนะครับผมจะเอาอะไรดี ผมถอนก็ถอนมาเท่านี้นะครับ ถอนมาทั้งหมดนะครับ แล้วก็มันก็จะเข้าบัญชี address โอเคนะครับ ผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับการถอนก็ไว้คลิปหน้าเลยกันนะครับ สวัสดีครับ มัน 9 นาทีแล้วแหละ